มาต่อเรื่องราวของตาแย้มแห่งวัดไร่ขิงกันต่อนะคะทุกคนหลังจากที่คลิปก่อนหน้าโน้นนะคะ เราก็มีการแจ้งว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเพิ่มเติมค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะว่า มีการตรวจสอบพบว่าบัญชีที่ถูกเปิดในชื่อของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงหรือว่าตาแย้มเนี่ยมีสามบัญชีใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีการตรวจพบบัญชีธนาคารมากถึงห้าสิบสามบัญชีค่ะทุกคนนะหนึ่งในจุดที่น่าสงสัยและน่าสนใจมากนั่นก็คือพบว่าสองบัญชีที่เปิดขึ้นเป็นบัญชีที่เปิดขึ้นเพื่อรับบริจาค ตู้บริจาคนี้ในนามมูลนิธิเมตตาประชารักษ์เพื่อเพื่อนำเงินที่ได้จากการรับบริจาคเนี่ย ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์แต่ปรากฏว่าเมื่อพนักงานสอบสวนได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลโดยตรงค่ะ ทางวัดนะเจ้าหน้าที่บอกว่าทางวัดเนี่ยไม่ได้มอบเงินสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลมานานกว่าสามปีแล้วค่ะทุกคนเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนน้อยลงไปกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะเยอะจนเป็นที่น่าสังเกต ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ ทางวัดเนี่ยไม่ได้ถูกแฉนะเนาะตาแย้มไม่ได้ถูกแฉหลายคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจวิกฤตทางโรคระบาดอย่างโควิดใช่ไหมอาจจะทำให้ประชาชนเดินทางน้อยลงออกมาทำบุญกันน้อยลงเนื่องจากว่างดการสัมผัสกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้นค่ะทุกคนนะหลังจากปี หกสี่หกห้า มีการนำเงินสนับสนุนมาให้โรงพยาบาลน้อยลงและ มีการหยุดสนับสนุนนานกว่าสามปีค่ะนั่นหมายความว่า หกหก หกเจ็ด หกแปด ณ ปัจจุบันนี้ก็คือไม่ได้มีการสนับสนุนโรงพยาบาลแล้ว จึงทำให้โรงพยาบาลเนี่ยได้มีการตัดสินใจค่ะจัดตั้งมูลนิธิขึ้นมาใหม่ค่ะพร้อมกับเปิดตู้รับบริจาคเพิ่มเพื่อรับเงินจากประชาชนโดยตรงก็คืออย่างเช่นเราไปทำบุญที่วัดหรือว่าที่ที่โรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็มีการแบบว่า บริจาคให้กับที่นี่เลยโดยตรงชื่อนี้เลยโดยตรงเข้าบัญชีโรงพยาบาลเลยโดยตรงไม่ได้ผ่านวัดนั่นเองค่ะซึ่งอันเนี้ย ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าแต่มันมีจุดที่สังเกตอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือ ตู้ที่เคยตั้งเอาไว้ว่ารับบริจาคเพื่อที่จะเอามาช่วย โรงพยาบาลที่ชื่อว่ามูลนิธิเมตตาประชารักษ์เนี่ย ก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมตั้งอยู่ในวัดเหมือนเดิมค่ะทุกคนนั่นแปลว่าถ้าใครไปทำบุญคือไม่รู้อีโหนอีเหน่ไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมทุกคนก็ด้วยจิตศรัทธาใช่ไหมคะก็คงหยอดตู้ไปใช่ปะ แล้วเงินที่ได้รับบริจาคมานั้นไปไหนล่ะคะทุกคนเออนี่ไงเป็นที่น่าสังเกตนะคะและต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าสำหรับเรื่องราวของการตรวจสอบบัญชีอื่นๆของวัดในขณะนี้นะคะในขณะปัจจุบันนี้ก็พบว่าบัญชีธนาคารที่ถูกเปิดในชื่อของพระธรรมวชิรานุวัตรหรืออดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงตาแย้มเนี่ยก็มีเพิ่มเติมอีกหลายบัญชีนอกเหนือจากสามบัญชีที่พบก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะอืม ซึ่งสังเกตได้นะคะเห็นไม่ใช่สังเกตละเห็นเลยนะคะเห็นตัวเลขเลยว่าคือแต่ละบัญชีรวมกันเหลือเงินแค่นี้และมีการโอนเงินเข้า ออกจากบัญชีเนี่ย หลายรายการซึ่งเป็นที่น่าสงสัยเป็นที่น่าสังเกตนะคะแล้วก็ช่วงเนี้ยอยู่ในระหว่างของการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ส่วน บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเงินวัดทั้งหมดเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่ามีการสอบปากคำแล้วก็แยกเป็นพยานและด้วยส่วนหนึ่งและผู้ร่วมกระทำผิดแต่ก็ยังไม่ได้มีการแบบออกหมายจับใครเพิ่มเติมเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิจารณาฐานความผิดเท่านั้นเออนะคะจากการตรวจสอบที่ผ่านมาก็พบว่าระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดไร่ขิงในช่วงก่อนหน้านี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นถูกจัดเก็บเอาไว้อย่างรัดกุม ตรวจสอบง่ายแต่หลังจากที่นายแย้มอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงที่เป็นเรื่องเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาการเดินบัญชีก็เริ่มมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นค่ะทุกคนอ่าส่วน ประเด็นที่ว่านายแย้มเนี่ยได้มีการอ่าเขาเรียกว่าอะไร หยิบยืมเงินวัด เจ้าอาวาสวัดอื่นๆเนี่ยมาเพื่ออ้างอ้างว่าอ้างว่าเนาะเอามาเพื่อที่จะแบบจ่ายในการรับ ตำแหน่งอะไรนะเจ้าคณะภาคสิบสี่เนี่ย ตำรวจชุดกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบก็ยังไม่ได้สอบสวนในประเด็นนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าหากมีการตรวจพบว่ามีการทุจริตในการรับตำแหน่งจริงหรือไปเรียกเงินจากวัดอื่นๆจริงเพื่อสนับสนุนการกระทำความผิดก็จะต้องตรวจสอบย้อนหลังและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่การกล่าวหาทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานก็คืออารมณ์ว่าเออเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะทุกคนเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ถูกแบบนะมันยังไม่ถูกตัดสินนะเนาะก็รอติดตามกันต่อไปนะคะว่ามันจะจบแบบไหนแต่ที่แน่ๆเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้คนรู้สึกเริ่มไม่ไว้วางใจเออ นะ แต่ก็เอาเถอะค่ะทุกคนถ้าเราทำอะไรแล้วมันสบายใจ มันไม่เดือดร้อนคนอื่น การทำบุญหลายคนบอกว่าทำแล้วมีความสุข เออก็ทำไปนะคะ แต่หลังๆเราเองก็มีความรู้สึกว่าเออเริ่มทำทำบุญกับโรงพยาบาล หรือว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีนะ ถ้ามีโอกาสเนาะอ่ะเอาที่สบายใจค่ะทุกคน แล้วทุกคนนะคะ มีความคิดเห็นเป็นเช่นไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้